เรียน อาจารย์จรัสหอมแก้ว ประธานชมรมวันอาทิตย์มิตรสัมพันธ์นครศรีธรรมราช ที่ปรึกษา และสมาชิกที่เคารพรักทุกท่าน เรามาพบกันอีกครั้ง ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือน ซึ่งทางชมรมจัดให้มีการฉลอง วันคล้ายวันเกิด ให้กับสมาชิกที่เกิดในเดือนนั้นๆ และในเดือนนี้ก็มีสมาชิกจำนวนหนึ่ง เรียน ประธานได้มอบ มาลัยดอกไม้ และอวยพรให้กับสมาชิก ที่เกิด ในเดือนนี้ เรียนเชิญครับ
คือขอขอบอกขอบใจ ทุกคนที่ได้เสียสละเวลามารวมในวันนี้ อย่างน้อยก็เราได้เห็นหน้าเห็นตา ครับ อันนี้ก็นับว่าเป็นกิจกรรม ของเราที่ให้กับชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุ มันอยู่แก่บ้านร่วนหมาตามปกติไม่ได้พูดกับบ่อยพูดกับเมียกันรบกันบ่อย เรารับดวงไม่กันตรงกัน ทำอะไรอีกก็ไม่ความว่า ตัดทีมันเป็นประดันเหมือนกันทุกคนเลยครับอันนี้เป็นสั้นแต่จานยานเป็นธรรมดาของมนุษย์ เมื่อแก่แล้วข้าวแก่กันไม่ได้แล้วข้าวแก่แล้วครับตัดทีฮะ มันเป็นเรื่องปกติทุกคนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันเกิดทุกคนเขามีวันเกิด ทีนี้วันเกิดของเรานี่เขาว่าเป็นวันตายของแม่นะเพราะแม่เกิดมาลำบาก นี่เขาว่าวันเกิดของเราให้นึกถึงแม่เพราะว่าแม่เกิดมาโดยความยากลำบาก ไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ เริ่มต้นตั้งแต่ปฏิสนธิในครรภ์ ทีนี้เมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ย สิ่งที่ขู่กับเราก็คือตาย ฐานวันโดแกเทศว่าเราเกิดมาแล้วเรามีความตายติดอยู่กับตัวแล้วทุกขณะทุกนาทีไอ้นี่ก็ไม่ความให้ช่วยคิดเลยว่าจริงหรือไม่แกผมพูดนี่ ต่อไปผมก็จะอวยพรให้ทุกคนที่เกิดในเดือนนี้นะ มีความสุขมีความเจริญ ทั้งกายและใจ ตลอดจนถึงครอบครัว พ่ออวยพร ทุกท่าน ก็อวยพรทุกท่านในวันเกิด ให้บรรเจิดสุขสว่างดังกว่าไทย ให้ผ่านพ้นอุปสรรคปราศจากภัย ให้สุขกายสุขใจไปทั้งมวล ให้คุณพระคุ้มครองปองปกปิด ให้สิ่งรักลายจิตมาครบถ้วน ให้เดินบนกลีบกุหลาบอนอกอวน ทุกทั้งมวลก็บอกให้ด้วยใจเอ่ยสวัสดีครับ
ขอนำเรื่องที่จริงๆเลยนะ รู้สึกมีความสดชื่นมาก สงสัยจะโชคดีหรืออาจจะถูกหวยก็ได้ นะแล้วเรื่องจริงเลยครับ วันนี้ ผมถูกหวยจริงๆเพราะว่า ทุกคน ให้เลือกให้ผมมากล่าวอะไรสักเรื่องนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะ ผมก็คิดว่าสิ่งที่จะเหมาะสมที่สุดในวันนี้ อ่ะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ อ๋อคนสวยสวัสดีครับคนสวยครับ นะ ก็ขอนำเรื่อง ท่านผู้นำนะท่านประธาน ใน ชมรมของเราเนี่ยนะมาเป็นต้นเรื่องนะครับ โขลงช้างยังมีพญาช้างสาร นำหมู่บริวารทั้งหลาย ฝูงโคมีขุนโคผู้เป็นนาย มุ่งหมายนำพวกไปหากิน ฝูงหงยังมีเหมราชา สกุณายังมีปักษิณ แม้แต่องค์เทวันยังมีเทวินเป็นปิ่นเทวันชั้นฟ้า ชมรม วันอาทิตย์มิตรสัมพันธ์รวมอยู่เป็นหมู่เป็นคณะ จำต้องมีหัวหน้าไว้กะการบัญชาให้เป็นผล นะ พวกเรามารวม เป็นกองพลถ้าไม่มีผู้นำสักคน แล้วเราจะสู้ใคร ครับ อันนี้ก็เป็น คำนิยามของ ผู้นำนะครับ ขอบคุณ ท่านสมาชิกชมรมมิตรสัมพันธ์วันอาทิตย์นะครับทุกท่านครับขอให้ท่านมีความสุข โดยเฉพาะคนที่เกิดวันนี้ ขอให้มีความสุขสมบูรณ์ เพิ่มพูนผ่องผิวพรรณแข็งแรงดุจเอราวัณอายุมั่นกว่า100 ปี สวัสดีครับขอบคุณ
ใจ คิดใด ได้สมหมาย อายุมั่นขวัญยืนเอ่ย วันนี้เป็นวัน มี ทางใจกาย คิดใด ได้สมหมาย อ อายุมั่นขวัญยืนเอ่ยวันนี้เป็นวัน มี ทั้งใจกาย คิดได้ได้สมหมาย อายุมั่นขวัญยืนเอ่ย
เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวตอนนี้มันมีเรื่องราวของสุขภาพเยอะแยะนะที่จะทำให้พ่อฟัง เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตกใจตอนนี้นะป่าดุกของฉันมีปัญหา พี่จารี ลองเราทราบดูจากนั้นป่าดุกใครมีปัญหามั่ง ทุกบ่อเลย ทุกบ่อนะคะ ทุกบ่อเลย ตอนนี้ปัญหานักอยู่ที่ว่าป่าดุกมันมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราศึกษาไอ้ดูว่าเราเลี้ยงไทยบ้านไหน
ผมเป็นร่วงป่าช้อน
ยังไม่ได้แก้ยาเลยตอนนี้ เราข้าวเรื่อง เรื่องป่าดุกนี่
อวยพรให้สมาชิก วันอาทิตย์มิตรสัมพันธ์ทุกๆคนมีอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขกายสุขใจ พ้นจากทุกโศกโรคภัยด้วยประการทั้งปวง และมีอายุมั่นขวัญยืน พบกันตลอดแล้วกันตลอดปีนี้ตลอดไปนะคะ
ครับผมและในโอกาสสุดท้ายนี้ ผมสุคนสันติวรกุล ในนามของ สมาชิกชมรมวันอาทิตย์มิตรสัมพันธ์ทุกท่าน ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถืออยู่ จงอภิบาลประทานพรให้ เจ้าของวันเกิด และสมาชิกทุกท่าน ที่มาร่วมสังสรรค์ในวันนี้ จงมีสุขภาพ พลานามัยที่แข็งแรง สมบูรณ์ทั้งกายใจ มีอายุยืนยาว เป็นที่รักใคร่ของลูกหลาน และคนรอบข้าง ตราบเท่านาน สวัสดีครับ